น้องสิพาไปตำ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 ตำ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 ไปกินตำบักหุ่งน้องสิใส่เครื่องปรุงให้มันแซ่บจั่วจ้า บ่ต้องบ่ถึงดอกเด้อเรื่องรสชาติ บ่ต้องบ่ถึงดอกเด้อเรื่องรสชาติมีทั้งตำโคราชทั้งตำมั่วตำแตง
แซ่บเนาะ เอออิมเขาคิดพ้อแล้วอีหยังล่ะอุม แค่เฮานั่งกินตำบักหุ่งอยู่เทิงเถียงนาซื่อๆแม่นบ่แค่นี้เฮาก็สามารถได้ลุ้นรับของรางวัลนั่นก็คือสร้อยคอทองคำ1 บาท และรางวัลอีกมากมายได้แล้วเด้ฮะอีหลีติอุมเขาอยากได้สร้อยคอทองคำหนัก1 บาทแหมเฮาต้องเฮ็ดจังใดล่ะ คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็มีกิจกรรมดีๆมาบอกนั่นก็คือ กิจกรรมอีสานไอดอลจ้าโหวตไอดอลอีสานในดวงใจ เป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนเขามาโหวตพวกเฮาได้ทางแอปพลิเคชัน TikTok จ้า นอกจากสิโหวตแล้วคนโหวตและกดชวนเพื่อนๆมาโหวตนี่ ก็ยังสามารถได้ลุ้นรับของรางวัลอีกตั้งมากมายเลยเด้อจ้า ว้าว ของรางวัลมีอีหยังแน่อิม มีสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทจำนวน2รางวัล และของรางวัลอีกตั้งมากมาย มากกว่า 80 รางวัลจ้า ทุกคนสามารถมาโหวตเฮาได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 มิถุนายนนี้ เดี๋ยวน้องอุ๋มอิ๋มสิวางลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เด้อจ้า อย่าลืมเข้ามาโหวตกันหลายๆเด้อจ้าแม่นแล้วจ้า ถ้าเฮาสองคนชนะในการโหวตเดี๋ยวสิมาไลฟ์แบบสุดพิเศษใน TikTok ให้เบิ่งนำจ้า ชวนเพื่อนๆของเฮามาโหวตนำกันหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย กินต่อเฮา <laughs>